The future is bulletproof. The aftermath is secondary. It's time to do it now and do it loud. Killjoys, make some noise.
อ่าเนื่องในช่วงนี้นะฮะเป็นช่วงของบรรยากาศบอลโลกนะครับผมก็เลยจะลองเล่นเกมบอลโลกนะฮะสเปนฮอลแลนด์นะแบบเป็นประวัติการมาก โอเคครับเราจะไม่พูดถึงเรื่อง football นะครับเราเป็นโหระดับนี้แล้วเราเป็นเราเป็น เราเป็นโหระดับแบบนี้ ระดับแบบนี้แล้วเราต้องเป็นเป็น amateur พอฮะ เล่นยากเดี๋ยวจะไม่ผ่านเราจะอายเขาเราเป็นอะไรดีหรอ เรา ปีนี้ Brazil แข่งใช่ไหมฮะเราก็นี่ Brazil อยู่แล้วฮะโอ้โหปีนี้ Brazil แข่งก็ต้อง Brazil สิครับ เจ้าภาพนะฮะเราต้องไปเล่นเจ้าภาพเนี่ยแหละครับมาครับ แมตช์ต่อไปเราต้องสู้กับ Chile โอเคครับมาครับ ไม่แคร์ไม่กลัวครับไม่กลัวอะไรทั้งสิ้นแผนแนวรุกแนวรับโอ้ไม่ต้องเรามั่นใจในทีมเราครับเรามั่นใจว่ายังไงเราก็ชนะฮะเอาไปครับโอเคครับมาเริ่มเกมกันดีกว่าครับ มาดูกันครับว่า คนอย่างผมเนี่ย คนอย่างผมเนี่ยนะฮะจะสามารถได้กี่ประตูกันนะครับมาครับ Brazil versus Chile ที่อะไรเดอร์เซาเปาโลนะฮะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ผมอดิศรพึ่งยามาพร้อมกับคุณวิศักดิ์นินกัดครับ นี่เป็นรอบแบ่งกลุ่มครับ
โอ้
มีสามคะแนนให้ลุ้นกัน
วีรศักดิ์นินกัดนะ
สามแต้มนั้นมีค่ามากนะครับ จะทำให้พวกเขาเข้ารอบน็อกเอาท์
อืม ตามนั้นเลยครับเอาละครับผมจะผมนะครับ Doratong สองสี่นะครับจะเป็นขอเป็นผู้พากบอลรับอาสาต่อทั้งทั้งสองวีรศักดิ์พึ่งยาและเอ่อเอ่อชื่ออะไรนะ <laughs> นั่นแหละครับวีรศักดิ์นินกัดนะครับผมจะมา เผลอ Doratong สองสี่นะครับผมจะมาพากบอลต่อนะฮะโอเคครับพร้อมแล้วครับ กรรมการผมยาวมากนะฮะใส่ชุดสีฟ้านะครับเราเป็นเนย์มาร์ครับเนย์มาร์เนย์มาร์เตะครับเตะครับเตะเริ่มครับเริ่มเริ่มสตาร์ทเกมครับสตาร์ทเกมสตาร์ทเกมครับส่งลูกแล้วครับส่งลูกแล้วครับโอเคครับไปขวาครับไปเดียวเดียวถอยหลังครับถอยหลังนี่นี่เรามีสปินแบบโอ้โหสับขาหลอกสับขาหลอกอืมนี่เป็นไงล่ะครับเป็นไงล่ะครับอืม ส่งครับส่งส่ง ส่งครับส่งครับ ลุยกัสตาโวครับลุยกัสตาโวโอ้โดนตะกัดครับเอาแล้วครับออสการ์วิ่งครับออสการ์วิ่งครับออสการ์วิ่งครับ
ยังครองบอลกันไม่ค่อยได้ครับตอนนี้
โดนอืมเทียก็ออสการ์ได้ครับออสการ์ได้เตะโอ้เอาแล้วครับ
ออสการ์ มาเซโล
ออสการ์ได้ครับออสการ์ได้ส่งเอสครับส่งไปส่งไปส่งให้เนมาเนมามาเนมาโอ้เนมารอดจากคุกไม่ทันครับไม่ทันครับออสการ์มาครับออสการ์เสียบครับออสการ์เสียบโอ้ไม่ทันครับโดนแย่งครับโดนโอ้ไม่ทันแล้วครับเอาแล้วครับเดวิดลุยครับเดวิดลุยเดวิดลุยเสียบครับตรงกลางไม่ทันนะฮะเอาแล้วครับเอาแล้วครับจะล้ำหน้าไม่ไม่ล้ำหน้าจีโอ้
เนมาร์ เอดู อเล็กซิส โอ้นี่เป็นโอกาสทองจริงๆครับ
แย่แล้วครับแย่แล้วครับทำไงดีครับโอ้โหรับไว้ได้ฮะเจ
กล้าอะไรอย่างนั้นครับผู้รักษาประตู
บางครั้งก็บาดเจ็บได้ง่ายๆเหมือนกันนะครับ
โอซีซ่าครับซีซ่าสุดยอดครับ ไม่น่าเชื่อเลยครับเอาแล้วครับ
คุณต้องทำแบบนั้นหากจะเป็นผู้รักษาประตู
โอเคครับพร้อมแล้วครับพร้อมแล้วครับ เอาละครับส่งไปแล้วครับส่งไปแล้วนะฮะส่งไปแล้ว โอเคครับ เฟรดครับเฟรดโอ้เฟรดโดนสกัดเอาแล้วครับได้ฟาวล์ครับหลุยส์กัสตาโวครับหลุยส์กัสตาโวได้ฟรีคิกครับ
ผู้ตัดสินให้ฟรีคิกในจังหวะนี้
โอ้โหเอ่อ โอเคพร้อมแล้ว ดีไปเลยยาวๆยิงครับยิงเข้าไหมครับไม่เข้าติดครับออสการ์ออสการ์ได้ครับโอ้โดนติดครับ
ออสการ์ เข้าปะทะจังหวะนี้ครับแล้วบอลก็หลุดไป
คิวครับโอ้โหไม่ได้ครับโอ้โหครับเอาละครับโอ้โหสกัดไว้ได้ครับเปาลินโญ่ครับ
ถ้าอย่างแข็งแกร่งมากครับมีบอลให้แย่งกันอีกแล้ว
เปาลินโญ่ครับเปาลิโอ้ไปขวาไปโอ้ขึ้นน้ำขึ้นครับส่งครับส่งครับส่งส่งมาแล้วครับโอ้เฟรดครับเฟรดเฟรดเฟรดโอ้โหเฟรดตรงกลางครับเฟรดเข้าครับเฟรดเข้าครับเฟรดเข้าครับโอ้เฟรดมาซ้ายครับเลี้ยงซ้ายเลี้ยงไปซ้ายครับส่งครับส่งส่งให้ลุยลุยตะกูกระตุกกระตัวยิงครับยิงยิงยิง
สองคนนี้ประสานงานกันได้ดีครับ ลุยส์กุสตาโว ยิงผ่านมือผู้รักษาประตูนะครับ
ไม่เข้าครับโอ้โหชน
แล้วก็หลุดเสาออกไป
หลุดเสาออกไป
จังหวะที่เตะโดนบอลนั้นไม่เดียวเลยครับ
โอ้ยมุมแบบเกือบไปแล้วนะฮะโอ้โห เล่นไปนิดนึงครับเล่นไปนิดนึงโอเคไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับยังมีลุ้นต่อครับลุ้นต่อมาครับ มาครับ โอเคครับ
ฉลาดมากครับจังหวะนี้
โอเคครับโอเคครับดานี่เอาเอสครับดานี่เอาเอสครับปึ๊บลงครับลงครับออกครับออกครับโอเค
เปิดบอลให้กับเพื่อนร่วมทีมครับ
อึ๊บเอสโอเคครับส่งยาวครับส่งยาวมาให้ฮักฮักฮักวิ่งเร็วครับฮักฮักโอเคฮักครับฮักส่งครับส่งครับโอ้โอ้ส่งครับ
พยายามขืนเอาไว้ให้ได้นะครับครองบอลให้ได้ครับ
ส่งครับส่งครับ โอ้โหยาวไปครับออสการ์ออสการ์ได้ครับออสการ์ได้บอลออสการ์ได้บอลออสการ์ส่งครับส่งส่งครับยิงครับยิงครับ
ผ่านบอลได้ดีครับผู้เล่นชั้นยอดเนี่ยที่ยอดอย่างง่ายครับ
ยิงโอ้เข้าไปแล้วครับ
และนี่คือประตูที่น่าทึ่งครับเข้ามุมประตูเลยนะครับ
ง่ายๆเลยครับ
ผู้รักษาประตูหมดโอกาสครับ
โอ้โหระดับ top class เลยนะครับ
สุดยอดครับ
ป้องกันไม่ได้แน่นอน
โอ้โหนาทีที่สามสิบสามนะฮะนาทีหรือเปล่าครับโอ้โหสุดยอดครับ เฟสครับอือหือ เฟสเป็นคนยิงนะเบอร์เก้าสุดยอดไปเลยครับ
เอาละครับประตูแรกมาแล้วนะครับก็เหมือนกับเกมเริ่มแล้วนะครับ
มาฮะ โอเคครับ
ถ้าจะดูแล้ววันนี้เกมไม่ค่อยสนุกครับ
โอ้
มีประตูแล้วน่าจะสนุกขึ้นนะครับ
ถูกครับคุณอินทศรหลายๆเกมนะครับเมื่อมีประตูเกิดขึ้น
เอ้ยโอ้โห หลุดมาแล้วครับหลุดมาแล้วครับหลุดมาแล้วครับเทียโก้เทียโก้ซิว่ามาเซโลมา
ความสนุกตื่นเต้นก็จะตามมาครับ
จังหวะนี้ป้องกันได้ดีนะครับอันตรายหายไปแล้วนะครับ
เซโลได้ครับมาเซโลได้ ไปครับไปครับไปซ้ายครับไปซ้ายครับส่งครับส่งส่งโอเคครับหลุยส์กัสตาโว
ลุยส์กุสตาโว
ส่งครับส่งส่งมาเกือบหลุดครับเนย์มาร์รับได้เนย์มาร์รับได้
เนมาร์
ส่งครับส่งส่งออสการ์โอ้โดนตัดบอลครับโดนตัดบอลหลุยส์กัสตาโวกัสตาโว
กองหลังเข้ามานะครับจัดการจังหวะนี้เอาไว้ได้
ไม่ทันครับเดียก้าโอ้เดียก้าวิ่งหนี
อเล็กซิส ซันเชส
วิ่งหนีบอลเฉยเลยวิ่งหนีบอลเฉยเลยจะอัพครับหลุยส์กัสตาโวไม่ยืนนิ่งเลยครับทุกคนยืนนิ่งเลยครับในเอาเวสเอาเวสเอาเวส
เอดู จังหวะนี้น่าจะได้ครับ
พูตินโญ่พูลินโญ่พูลินโญ่พูลินโญ่ฮักเอาแล้วครับแย่แล้วครับแย่แล้วครับฮักครับมาฮักวิ่งครับ
สวยเลยนะครับลูกนี้
มาเซโลอย่าอย่าพึ่งอย่าพึ่งสกัดสกัดครับโอ้โหสุดยอดครับจูริโอซีซ่ารับ
สุดยอดครับมาได้บอลด้วย
ถ้าพลาดคุณก็ต้องเสียจุดโทษแต่เขาไม่พลาด
บอลไว้ได้นะไม่นะใช่เลยครับ โอเคครับ ส่งไปเล็กๆครับเล็กๆครับสั้นๆโอเคโอ๊ยมาทางหลัง
เป็นความผิดพลาดอย่างร้ายแรงเลยครับโอ้โหโอกาสทองจริงๆครับ
โอ้แย่ครับแย่ครับ โอ้โหไม่ แย่แล้วครับแย่แล้วครับโอ้โหเกือบแล้วครับโอ้
และเขาก็ซัดประตูไม่มีปัญหาสำหรับผู้รักษาประตูครับลูกเตะมุมครับ
ปัดอื ม ได้ครับได้ครับมาครับลูกเตะมุมครับ ไม่ต้องดู replay ครับไปครับไปต่อครับ อือหือนี่มาครับปิดครับ มีใครครับบูรินโญ่บูรินโญ่ปูรินโญ่รับไม่ได้แล้วไปแล้วครับไปแล้วครับเขาวิ่งไปแล้วครับโอ้ไม่ทันครับอ๋อมีเสียงนกหวีดไม่มีอะไรครับเดี๋ยวนี้ลวิสโอ้โดนยิงมา
เอาละครับเปิดบอลเข้าไปแล้ว
อย่าพึ่งโอ้โหข้ามคานไปนะฮะไม่น่าเชื่อเลยครับโอ้ยเอาละครับจบครึ่งแรกไปแล้วครับเรา
เล่นได้สุดยอดจริงๆทีมนี้ก็สมควรขึ้นนำแล้วครับ
Brazil นะครับนำ Chile ไป หนึ่งศูนย์ ครับมาหนึ่งประตูต่อศูนย์นะฮะ โอเคครับเรามาดูกันว่าครึ่งหลังจะเป็นยังไงนะครับเอาเมาส์ออกก่อนนะฮะโอเคครับ มาครับเริ่มครึ่งหลังครับครึ่งหลังครับ
ครึ่งหลังกำลังจะเริ่มแล้วนะครับสำหรับรอบแบ่งกลุ่ม
เฟร็ดวิ่งแล้วครับ โอเคครับรอเป็นกลุ่มครับมาครับออกแล้วครับเฟร็ดโอ้โดนทำฟาวไหมโดนทำฟาวไหมหลุยส์คาสตาโวส่งครับส่ง
อเล็กซิสซันเชส กุสตาโบ ไปต่อไม่ได้นะครับกองหลังแข็งแกร่งมากครับ
โอ้ไปต่อไม่ได้ครับเฟร็ดครับ ออสการ์ครับเอาแล้วครับเฟร็ดครับเฟร็ดเอาแล้วครับเฟร็ดส่ง
แท็กเกิลหนักหน่วงมากครับ
ไม่ได้ครับ โดนแย่งตลอดนะฮะเดวิดลุยเดวิดลุยฮักครับฮักฮัก
เข้ามาเผชิญหน้าครับแล้วตัดบอลได้
โอ้เดวิดเอาครับ
ปาลินโย
ส่งครับส่ง
ดานิเอลเวส
โอเคครับเฟร็ดฮักครับฮักฮักฮัก
เอาละครับนี่เป็นโอกาสที่จะผ่านบอลเข้าไปข้างใน
โอ้อ้าว โอ้ ส่งไปให้ใครน่ะ <laughs> บ้าไปแล้วเนี่ยโอเคครับ มาครับมาครับเดวิดลุย เดวิดเอาปูรินโญ่ครับปูรินโญ่ส่งปูรินโญ่ปูรินโญ่ส่งครับส่งไปออสการ์ครับออสการ์ส่งครับ
ปาลินโย บอลหลุดไปจากเขาแล้วนะครับ แล้วก็ไม่ได้บอลกลับคืนมาด้วย
ส่งให้ลุยกัสโอ้ไม่ได้ครับโดนตัดบอลตัดบอลทีอาโก้ซิว่าเซียโก้ซิว่า
ผมอยากบอกว่าบรรยากาศโดยรอบดูคึกคักและมองเห็นว่าทั้งสองทีมเล่นด้วยความกระตือรือร้น
โก้ซิว่า ไม่ออสการ์ครับออสการ์ตัดบอลตัดบอลได้ไหมตัดบอลได้ไหมตัดบอลได้ไหมโอ้
เพราะเสียงเชียร์ร้องเพลงกันใหญ่เลยครับ
ล้มครับล้มออสการ์ล้มโอ้
น่าประทับใจมากครับ
โอเคครับเดนี่ดาเวส
นี่แหละครับคือ football
โอ้โหออสการ์ครับออสการ์วิ่งไปแล้วครับดำเดียวครับเดียวครับ เฟร็ดครับเฟร็ดเอ้ยเฟร็ดเฟร็ดเฟร็ดทำอะไรของเฟร็ดอ่ะโอ้แล้วครับเอาแล้วครับเฟร็ดวิ่งครับเฟร็ดวิ่งไม่ทันครับเฟร็ดวิ่งไม่ทันเฟร็ดวิ่งขวาเฟร็ดวิ่งไม่ทันครับโอ้กาตาโวครับกาตาโวเอาแล้วครับซิว่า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 สไลด์ครับสไลด์ไม่โดนนะครับ
อาร์ตูโรวิดา อเล็กซิส
สไลด์ไม่โดนครับมาเซโลมาเซโลสไลด์ไม่โดนอีกแล้วครับเอาแล้วครับแย่แล้วครับออสการ์
เออดูแล้วเขาต้องผ่านบอลเข้ากลางนะครับ เปิดแล้วนะครับลูกนี้เขาชกบอลได้ก่อน
เราไปไม่ ปัดออกไปได้นะฮะนี่มาครับนี่มาวิ่งไล่ครับวิ่งไล่ไม่ทันครับวิ่งเลยครับวิ่งเลย
หาเพื่อนร่วมทีมได้ดีครับเขาผู้ตัดสินนั้นยกธงค่อนข้างเร็วครับ
มาเซโล เดนิเอลโอ้เกือบไปแล้วครับ
ดูท่าทางกองหน้าไม่ค่อยแน่ใจ
ออก เกือบเข้าไปแล้วครับเล็กนิดเดียวนะ
พยายามพาบอลไปข้างหน้า แต่ว่าจังหวะผู้ตัดสินเป่าได้ดีมากครับ
อือหือล้ำหน้าพอดีนะฮะแหมช่างเป็นมุมที่ดีเหลือเกิน มาครับมาครับ พร้อมแล้วครับไปครับ โอเค อือซ้ายซ้ายอ่ะขวาขวาหลบเนี่ยหลอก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 ยื้อเวลาครับสิบแปดนาทีสิบแปดนาทีอึ๊บส่งครับส่งส่งโอเคครับ
เปาลินโย ดูแล้วพวกเรากำลังจะได้เห็นฟอร์มมันยอดเยี่ยมของเขานะครับแต่ว่าตอนนี้เขาเล่นไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ
ส่งครับ ส่งครับโอ้อย่าเพิ่งออกครับอย่าเพิ่งออกโอเคครับ
จะบอกว่าฟอร์มนั้นแค่ชั่วครั้งชั่วคราวนะครับ
ส่งครับ โอ้ โดนครับโดนกันไว้ครับโดนกันครับ
แต่ว่าชั้นเชิงนั้นติดตัวมาตลอดเวลา
เดเอาเวสเอาเวสเอาเวส เดวิดลุยเดวิดลุยเดวิดลุยเอาแล้วครับโปลินโยเดวิดลุยเอาแล้วครับทีอาโกซิวาซิวาซิวาตัดบอลไม่ทันครับมาเซโล
เชื่อเถอะครับว่าเขาจะกลับมาท็อปฟอร์มได้
อเล็กซิสซันเชส
มาเซโลโอ้โหดีครับ
วันนี้น่าจะได้เตะมุม
โอ้โหมาเซโลตัดออกไปทันพอดีนะฮะได้เตะมุมครับได้เตะมุมครับได้เตะมุมครับมาเซโล
มงได้ดี
มงโอ้ยออกข้างไปครับโอ้สุดยอดไป
มงผ่านผู้รักษาประตูไปแล้วครับแต่ไม่ผ่านเสาครับ
ผมอยากจะบอกนะครับว่าทำดีแล้วอย่างน้อยก็เข้ากรอบ
เลยฮะนิดเดียวเท่านั้นครับ อืมหืมโอเคฮะ โอ้เกือบไปแล้วครับเกือบไปแล้วโอเคครับมาครับ อ่าโอเคฮะพร้อมแล้ว โอเคครับไป
วิศักดิ์ก็เคยบอกกับผมอยู่บ่อยๆนะครับว่าเล่น
บอกว่า
football นั้นต้องเล่นเป็นทีมครับ
ใช่ครับวันนี้พวกเขาเล่นด้วยความมั่นใจจริงๆครับคุณอดิศร
มั่นใจยังไงวะ
ออสการ์
กูไม่มีความมั่นใจในทีมตัวเองเลยเออโดนติดครับติด
เอดู
โอ้เชื่อเชื่อ เอาสไลด์สไลด์กูอยากเห็นสไลด์สไลด์
มองเกมได้ขาดครับ
สไลด์ สไลด์สไลด์
จังหวะนี้น่าจะได้ครับ
สไลด์โอ้เตะออกไปครับ บูรินโญ่เลี้ยงครับเลี้ยงออกไปครับ
ไม่สงสัยเลยนะครับจังหวะนี้ผู้ตัดสินชี้ให้เป็นฟรีคิก
ไม่ได้ครับ ฟาวครับฟาวพร้อมแล้วไปให้ใครดีนี่เลยครับง่ายๆโอเคครับส่งลูกธรรมดาส่งลูกธรรมดา โอเคครับมาครับ โอเคครับส่งมาครับ
กุสตาโว มาเซโล
ไปแล้วครับไปแล้วครับ ไปแล้วครับไปแล้วครับเนย์มาร์ครับเนย์มาร์ครับ
เนมาร์
ส่งครับส่งครับออสการ์ครับออสการ์
ออสการ์
ออสการ์ส่งครับส่งครับบูรินโญ่ครับบูรินโญ่บูรินโญ่บูรินโญ่สับขาหลอกสับขาหลอกครับสับขาหลอกสับขาหลอกไม่น่าเชื่อครับจุดๆนี้ส่งครับส่งไม่ได้ครับติดขาโอ้โหนี่บูรินโญ่แม่งติดขาตลอดนะฮะ
ปาลินโญ นี่คือการบล็อกครับ ชนะก็คือชนะนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งใน football โลกนะครับ
โอ้โหจบเกมในที่สุดครับแหม
พวกเขาแสดงเห็นแล้วว่าพวกเขาเล่นได้ในระดับนี้นะครับและก็รู้ว่ากำลังทำอะไรอยู่
สุดยอดไปเลยครับ Brazil ชนะหนึ่งศูนย์นะครับ
นี่คือทีมที่น่ากลัวเอามากๆ
และนี่คือการ
พวกเขาป้องกันได้ดีเหลือเกินแต่เกมโต้กลับนั้นสุดยอดทีเดียวครับ
คาดเดาของคืนที่จะถึงนี้นะครับ Brazil กับ
ขอบคุณสำหรับการติดตามชมนะครับนี่คือ football โลกครับวันนี้เวลาหมดแล้วลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ
ขอบคุณทุกท่านครับที่ติดตามชมจนจบนะครับชอบไม่ชอบยังไงสามารถฝากได้ไว้ตรงนี้นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมจนจบเช่นกันครับสวัสดีครับ
Let's go! Cheer, cheer, cheer. Let's go. Chop, chop, chop. Let's go. Go, go, go. Let's go. Cheer, cheer, cheer.